ครับ วันนี้ก็จะมาให้ดูน่าจะเป็นอาการยอดฮิตประจำรุ่นของถุงมือ Adidas predator gl pro คู่ละ สี่พันสามร้อย นะครับ อาการของมันอย่างที่เห็นนั่นก็คือ negative cut นะฮะ ปลายนิ้ว ปลายนิ้วจะเริ่มแตกก่อน ซึ่งอันเนี้ยอย่างที่ผมเคยบอกไว้ที่ว่าเราใช้เล่นเฉพาะคืนวันเสาร์ สาม quarter ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งสนามหญ้าเทียมเนี่ย ถือว่ามันทนมากๆแล้วนะ เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่ผมคือบอกอย่างที่บอกก็คือไม่เอาสันมือลง เราจะ save ด้วยการเอาสีข้าง หรือไม่งั้นก็หลังมือไปแทนนะฮะ ก็จะมีร่องรอยของการความเสียหายของหน้าโฟมจากสนามหญ้าเทียมอยู่เห็นไหม เล็กน้อยๆ แล้วยิ่งผมออกบอลด้วยการปาบอลด้วยมือขวาอย่างเดียวเนี่ย ปลายนิ้วเนี่ย ปลายนิ้วมือขวาจะไปไวกว่าเพื่อน นิ้วกลางจะเป็นตัวที่เหมือนกับ control ลูกบอลเนี่ยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เป็นรุ่นนี้ที่ปัญหายอดฮิตนั่นคือตรงตะเข็บนี่ฮะ ตะเข็บแถบนิ้วโป้งเนี่ย ตรงนี้ต้องดูดีๆ เวลาใส่เวลาถอดเนี่ยเห็นไหม รอยตะเข็บ ต้องบอกว่าด้ายเย็บมันแบบ มันค่อนข้างที่แบบขาดง่ายนะ ช่วงแถวเนี้ย เวลาถอดเวลาใส่ต้องคอยระวัง เพราะเนี่ยนิ้ว นิ้วโป้งขวาผมขาดไปแล้ว เราก็จะต้องใช้วิชาตอนเราเรียนประถม กพอฮะ กพอ เย็บปักถักร้อยครับ เอามาให้หมดฮะ หาเข็มที่มันเล็กสุดๆนะ เพื่อที่ว่าหนึ่งจะได้แบบ เราเย็บแล้วมันจะไม่ไปทำความเสียหายหน้าโฟมส่วนอื่นที่ยังสภาพดีอยู่เนี่ย ค่อยๆเย็บค่อยๆปักเอา เอาตามที่เราคิดว่าโอเค มันจะไม่ฉีกเพิ่มไปเรื่อยๆนะฮะ เนี่ย เนี่ยลองดูได้ ถือว่าทนจริงๆ ทนจริงๆ ทนจริงๆ เนี่ย หลังมือก็คือยังปกติหมดทุกอย่างเลย ทนมากครับ รุ่นนี้เป็นตัวที่ทนมาก โอเค ก็นั่นแหละครับ จะมาบอกต่อแต่เพียงเท่านี้ นี่คือถุงมือที่ผมใช้กับสนามหญ้าเทียมทุกคืนวันเสาร์ สาม quarter quarter ละครึ่งชั่วโมงนะฮะ ผ่านระยะเวลามา สาม เดือน ความเสียหายประมาณนี้ ความเสียหายประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่บอกเวลาผมใช้เสร็จ ผมก็จะมาชำระล้างใส่ถังน้ำล้างด้วยน้ำเปล่ากับสบู่เด็กอ่อนของลูกผม ตากในที่ร่มนะฮะ ตากในที่ร่ม อาจจะตากตรงราวตากผ้าตรงนี้ก่อนสักแป๊บหนึ่งไม่ให้โดนแดด แล้วก็พอปิดมันมาสักพักผมก็จะตากอยู่ในเนี่ยฮะ ในร่ม อยู่ในมุ้งลวดด้านใน แล้วก็เสร็จแล้วผมก็จะเก็บเข้าตู้เย็น รักษาหน้าโฟมไว้ นี่คือวิธีการเก็บดูแลรักษาถุงมือของผมครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ